อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะคะ สงสารต้นไม้ที่อยู่ในสวนมากๆเลยค่ะรดแป๊บเดียวหน้าดินก็แห้ง ช่วงบ่ายๆสายๆนะคะไปดูแบบ เหี่ยวกันเต็มเลย วันนี้แม่อ้อยก็มีวิธีดีๆมาแชร์สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลพืชผัก แถมยังช่วยประหยัดน้ำได้อีกด้วยนะคะ และยังเป็นไอเดียเก๋ๆใช้ในการตกแต่งบ้านได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญวัสดุยังหาได้ง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคือขวดเปล่าใช้แล้วอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว เราก็จะนำมาตัด ขวดเล็กเราตัดประมาณครึ่งขวดนะคะ ขวดใหญ่เราก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เจาะฝาตรงนี้นะคะ เตรียมผ้ามาค่ะ ผ้าที่ สามารถดูดซับน้ำได้ดี ยาวประมาณนี้นะคะ หนาประมาณนี้ นี่ค่ะเราใช้ประมาณนี้นะคะ ขวดใหญ่เราก็จะเจาะรูเหมือนกันนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะ หมุนปลายผ้านะคะ ให้มันแหลมๆแล้วก็สอดเข้าไปที่ฝาขวดค่ะ ก็ดึงเลย นี่ค่ะ เราก็จะปิดฝานะคะ หมุน นี่ค่ะ ขวดเล็กเราก็ทำเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่เข้าไป หมุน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  จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าใส่ขวดอย่างละครึ่งขวดนะคะนี่ค่ะ วัสดุในการปลูกของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ดินปลูกเราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ส่วนผ้านะคะ เรายังไม่ทิ้งลงไปเนาะเราก็พาดไปตรงนี้ก่อน เราจะรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินปลูกลงไป กดๆลงไปเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าลงไป ข้างๆส่วนอันเล็กนะคะเราก็จะทำลักษณะเดียวกันค่ะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินปลูกลงไป กดๆลงไปนิดหน่อย ก็พับ นี่ วันนี้เราก็จะปลูกผักอยู่2ชนิดนะคะ ก็คือคื่นฉ่ายแล้วก็สะระแหน่ค่ะ คื่นฉ่ายแม่อ้อยก็ ปลูกเองนะคะ ดึงออกมาจากกระถางค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปทานหลายรอบแล้วนะคะ สามารถนำมาปลูกได้เลย หรือจะเอาจากที่เราซื้อจากตลาดก็ นำมาปลูกได้เหมือนกันนะคะ ส่วนสะระแหน่ก็ดึงมาจากกระถางเหมือนกันค่ะ ให้มีรากเล็กน้อย เพื่อที่มันจะได้ติดง่ายขึ้น ถ้าจะเอามาลำต้นมาปลูกเลย หรือเอายอดเนี่ยมาปลูกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ เราจะปลูกคื่นฉ่ายก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาดินกลบลงไปเลย กลบผ้าไปด้วยนะคะ แล้วก็กด กดลงไปให้แน่นเลยนะคะ ข้างๆ สะระแหน่แล้วก็จะปักลงไปเลยนะคะ ก็เอาดินใส่ลงไปเลย กลบผ้าลงไปเลยนะคะ เราไม่ต้องห่วง อยากให้สะระแหน่เป็นพุ่มสวยนะคะ เราค่อยตัดแต่งกิ่ง ให้รากมันติดก่อนเนาะ เราค่อยจะตัดแต่งกิ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอามาใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ นี่คือใบเตยนะคะ เราทำไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็สะระแหน่ คื่นฉ่าย 2อันนี้เราก็ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ 2อันนี้ที่เราทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดแตกหน่อให้เรา ส่วนกระถางนี้นะคะ เราก็จะเด็ด เดี๋ยวมันติดรากสักหน่อยนะคะ เราก็ค่อยเด็ดออก มันก็จะเป็นพุ่มสวยเหมือนกระถางนี้เลยค่ะ กระถางนี้กำลังแตกยอดสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดตรงนี้ออก มันก็จะเป็นพุ่มสวยเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ